บ่ทำร้ายสิ่งของอันพ่อแม่ประชาชนในเขตนี้ คือแบบอยากคือแบบเจ้าถิ่นคุ้มครองอะนะพี่น้อง เป็นวัดที่ใหญ่สมควรในตำบลนี้ อื้อหือ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบกับบ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคย ทักทายสบายดีกันคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สมจิตก็มาวัดหนองสีดา ตำบลหนองสีดา อำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรีพี่น้อง มื้อนี้สมจิตสิมาเบิ่งค้างคาว ค้างคาวไก่พี่น้อง อันที่มีชื่อเสียงเรียงนามที่ว่าหลายแท้หลายว่าพี่น้อง ถือว่านับเป็นพันเป็นหมื่นตัวพู้นแหละ แล้วก็มีบ่อน้ำบ่อนเลี้ยงปลาอีก ก็ท่านผู้ชมหลายคนก็อาจจะเคยเห็นเนาะพี่น้อง เคยมาเที่ยว แต่หลายคนก็อาจจะยังบ่เคยมาเที่ยวก็ไปรอลุ้นนำกันเนาะพี่น้องก็ถ้าคนใดเนาะอยากมาเที่ยวชมวัดหนองสีดา ตำบลหนองสีดา อำเภอหนองแซงก็สามารถมาเที่ยวได้เด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าเพิ่นก็เปิดให้เที่ยวตลอด กลางเว็นค้างคาวจะหลาย ถ้าเป็นกลางคืนค้างคาวจะออกหากินพี่น้อง ถ้ามามากลางเว็น มากลางเว็นถือว่าดีสุด หรือว่าค่อยค่ำลงแลง เพราะว่าประมาณห้าโมงหกโมงแลงค้างคาวก็เริ่มจะออกหากินมันก็บินเบิ่นก่อนมันจะออกเนาะพี่น้องไปออกเป็นฝูงเป็นฝูง ก็เอ้าไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเป็นจั่งใดก็ได้ ว่ามันสิหลายสิน้อยส่ำใด นี่ก็แม่นวัดหนองสีดาเนาะ กลางในวัดเลย มันจะมีค้างคาว ค้างคาวแม่ไก่เต็มไปตามอันต้นไม้กลางใจกลางวัดนี่ พี่น้อง อันนี้ก็แม่นค้างคาว หอยก็ปุกโปดอยู่ค้างคาวก็ ข้างล่างก็แม่นปลาหัวซองๆมันรอกินอาหาร เพราะว่ากลางเว็นมันนอกนักท่องเที่ยวยังบ่ค่อยมา ถ้าเป็นตอนแลงเขาเจ้าเลิกการเลิกงานเขาเจ้าจะมาย่างเล่นตามวัด ปลาหลายจะได้ นี่ล่ะ ค้างคาวหลายหรือน้อยก็เบิ่งเอาพี่น้อง ในบริเวณนี้ก็มีทุ่งนาอ้อมรอบ แล้วก็มีบ่อหนองปลา ก็มีปลาหลายสายพันธุ์พี่น้องอยู่ในบ่อ น่ามาเที่ยวชมอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นหมดสมจิตก็สิไป เขาสิเอิ้นว่าซื้ออาหารร่วมทำทานเนาะ ให้อาหารปลาพี่น้อง สมจิตก็สิลองไปหย่อนเหรียญในตู้ที่เพิ่นร่วมทำทานหั้น แล้วก็สิเอาอาหารมาให้ปลา เพื่อนได้มาก็ต้องได้ให้อาหารปลาทำบุญก่อน วัดก็ถือว่าเงียบ เพราะว่ามันบ่แม่นมื้อวันงาน ร่วมทำทานให้อาหารปลา ถุงละสิบบาท จับเอาได้เลยพี่น้อง ยังหลายอยู่ บริเวณวัดก็ถือว่าสวยงาม มีพระหลายองค์ เป็นวัดที่ใหญ่สมควรในตำบลนี้ ว่ามันขึ้นชื่อหรือนามว่าเป็นตำบลหนองสีดาแหละพี่น้อง ถือว่าใหญ่ หลังจากที่ได้หัวอาหารก็สิเดินลงไปให้อาหารปลาก่อนบาด ว่ามันสิหลายสิน้อยส่ำใดปลา มากลางวันมันก็สิสว่างหูสว่างตานะพี่น้อง สมจิตก็เคยมาครั้งหนึ่งแต่มากลางคืน มาค่ำๆมันก็เลยบ่ค่อยอันเห็นปานใด นี่พี่น้อง อื้อหือ โอ้ อื้อหือ อื้อหือ จนเพื่อนฮอดอันพื้นอันนี้หลายน้อยส่ำใดก็ได้ ปลาสวายปลาปาก อืม อ่าตัว หลายคักหลายแน่ ไหว คันลงไกลมันสิสวบหมูปลาปลาเพียงหัวหัว หัวหักหักอันนี้ มีหัวหักตัวหนึ่ง อื้อหือ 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 นี่นี่นี่ หัวหักนี่ปลายังวะ ปลาดุกหัวหักบ่ โอ้ไปละเบิดละ หลังจากนี้สมจิตก็สิพาท่านผู้ชมไปเลาะบริเวณทั่ววัดนี้ก่อน แล้วจึงค่อยออกไปหน้าวัดพุ้น อืม โอ้ประตูโขงเข้าวัดก็สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย มูลค่าในการก่อสร้างหนึ่งสอง อืม เลนอ้อมวัดโอ้โหสวยงามอีหลี ลมบ่อยๆอากาศมื้อนี้ก็โล่งดีขนาด ถือว่าบริเวณอ้อมวัดแล้วก็มีแต่ค้างคาวค้างคาว เข้ามามันก็ตื่นนะ อืม บางครั้งก็บินเบิดไปเบิดมาจับนั่นจับนี่ แต่ก็ในภาพรวมก็ ถือว่ามันก็บ่ย้านเราดอก มันก็แค่ลิ้นแซวไปหาเพื่อนหาหมู่น่ะ เพราะว่าคนบ่เคยล่ามันเนาะ อื้อฮือ อื้อฮือ อืม <laughs> ดูเพลินเลย เท่าที่ถาม อันผู้คนอยู่ในบ้านเพิ่นก็ว่า ค้างสำหรับค้างคาวนี่แหละมันบ่ได้หากินอยู่แถวไกลๆเด้อพี่น้องเอ้ย มันหากินไกล มันบ่ได้รบกวนอันพืชผักธัญญาหารของพ่อแม่ประชาชนอยู่แถวนี้ แล้วก็บ่ว่าแต่มะม่วง หมาก ข้าวโพด หรือผลไม้อื่นๆที่อยู่บริเวณนี้อันพี่น้องอัน อันชาวหนองสีดานี่เพิ่นอันปลูกเพิ่นอัน บัวระบาดก็ มันบ่กินพี่น้อง ถ้ามันจะไปมันก็ไปไกลจากที่นี้เลยบ่สร้างความเดือดร้อนให้กับ อันพ่อแม่ประชาชน ถือว่า ก็ดีเนาะพี่น้อง ถ้าพูดในอีกมุมหนึ่งก็คือแบบมีแนวศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองก็สิว่าก็ได้ อืม อืม นี่กับบริเวณ เดินวัดเลย วัดกระซ้ำงามตานี่ หมด นี่ก็น่าจะเป็นลูกศรพี่น้อง ลูกศรอัน รายชื่อผู้บริจาคในการก่อสร้าง อันนี้ก็ อืม โอ้ตัวทีมงานก็บ่น้อยนะ จากข้อมูลที่เพิ่นว่าครับมันเริ่ม มันเริ่มหลายสองสามปีนี่พี่น้องหลายแท้หลายว่าเพิ่นว่า บ่แม่นแต่เท่าบริเวณอันวัดนี่เด้พี่น้องนอกวัดก็ยังหลายพู้ รีบพากริมถนนพู้ก็เต็มอยู่พู้ โอ้ ใครบ่เคยมาก็ถ้ามีโอกาสมีเวลาก็สามารถมาเที่ยวชมได้เด้อพี่น้องเด้อวัดค้างคาว บ้านหนองสีดาตำบลหนองสีดาอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรี มาเที่ยวชมได้ สำหรับบ่าวสมจิตแหละบ่เคยเห็นโอ้ย มาเห็นแบบนี้ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นขนาด คือว่า สัตว์ ประเภทนี้ก็ยัง ยังหลายแหละพี่น้องแล้วก็รู้จักความอีก บ่อั่นทำลาย สิ่งของอัน พ่อแม่ประชาชนในเขตนี้ คือแบบอย่าคือแบบเจ้าถิ่นคุ้มครองอะนะพี่น้อง คือว่า อยู่ได้เนาะอยู่ก็อยู่แต่ในวัดได้พี่น้องบ่อนอื่นก็บ่อยู่ได้ถึงว่าจะมีพื้นที่จะมีอันสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเพิ่นก็บ่อยู่ อยู่เฉพาะในวัดแล้วก็ หากินก็ หากินอยู่บ่อนอื่นนี้ บ่ได้หากินสร้างความเดือดร้อนให้พ่อแม่ประชาชน แล้วก็เป็นเสน่ห์ให้แก่วัดอีกเพราะว่า มันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งพี่น้องวัดก็ได้ ผู้คนก็มาบ่ว่าจะเป็นจัดการจัดงาน วัดก็ถือว่าคนมาหลายพี่น้องมาเที่ยวชมเบิ่ง อัน วัดอยู่ วัดหนองสีดานี่ ถือว่า เป็นการดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมอีกนะ โอ้ ก็เริ่มอ้วนกันออกแล้ว ตัวใดก็บ่น้อย ซ้ำเดียวไก่โจร แต่เนื้อมันซื้อเกือบซ้ำไก่แม่ไก่เลยว่า อ้วนตุ้ยแท้ อืม เป็นจั่งใดพี่น้องหลังจากที่ได้ชม ก็เท่าที่สมจิตเบิ่งก็โอ้โหค้างคาวหลายอีหลี แล้วก็วัดก็เงียบสงบแล้วก็สะอาดงามตาพี่น้องก็วัดก็สวยแล้วก็ใหญ่สมควร ถือว่าเป็นวัด เอก ในตำบลหนองสีดานี่แหละ บ่ว่าจะเป็น พระธาตุหรือว่า โบสถ์หรือว่า อันพระพุทธรูปอื่นๆก็ถือว่างามแล้วก็ใหญ่ ก็ถือว่าถ้าไผมีโอกาสก็สามารถมาเที่ยวชมได้เด้อพี่น้องเด้ออยู่วัดหนองสีดา ตำบลหนองสีดาอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรี สำหรับคลิปนี้สมจิตก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องก็ขอให้ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจบ่าวสมจิตก็ขอให้ทุกท่าน อยู่ดีมีแรงประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน ขอกราบคำว่าสวัสดีครับสบายดี